ค่ะก็สวัสดีนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวยาจะมา นำเสนอนะคะการแต่งลุคแบบ สวยใสไปสัมมนากันนะคะ ไปดูกันว่าจะแต่งออกมาได้สวยใสแค่ไหนนะคะเราไปดูคลิปกันเลยค่ะหลังจากมาเปลือยหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะทาครีมบำรุงผิวเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะมา รองพื้นกันก่อนด้วยในส่วนของ Revlon นะคะ primer นะคะตัวนี้นะคะก่อนลงรองพื้นนะคะ ต่อไปก็เป็นรองพื้นนะคะ ของในส่วนของ L'Oreal Paris นะคะ Lucent Magic นะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะในส่วนของรองพื้นนะคะพอรองพื้นเสร็จตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะมาลงในส่วนของแป้งนะคะวันนี้ใช้ในส่วนของ Revlon นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทาตากัน ก่อนที่เราจะทาตาก็เดี๋ยวลง primer ในส่วนของเปลือกตานะคะ เพื่อให้ในส่วนของอายแชโดว์ติดทนนะคะ ก็จะใช้เป็นในส่วนของ Revlon นะคะ primer เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็ลงอายแชโดว์สีชมพูนะคะจากที่ทา
ก็หลังที่เรามี
primer ไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทาตาโดยใช้สีอายแชโดว์สีชมพูนะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้แปรงนะคะ วันนี้จะใช้แปรงในส่วนของOriental Princess นะคะ ลักษณะแปรงก็จะเป็นแบนๆแบบนี้ นะคะ แตะในส่วนของสีชมพู ขึ้นมานะคะ ทาบริเวณ เบ้าของเราเบ้าตาของเรานะคะ แล้วก็หางตาด้วย โอเค เรียบร้อยแล้วก็จะได้ตาสีชมพูมานะคะ จากนั้นเราจะใช้แปรงนะคะ ตัวนี้ของ Oriental Princess เหมือนกันนะคะ หัวแปรงก็จะแบนเหมือนกัน แต่ว่าก็จะเล็กมานิดนึงนะคะ ส่วนของไฮไลท์สีขาว นะคะ แล้วมาแตะบริเวณหัวตา นะคะ โอเค ก็จะทำให้ตาดูสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะกรีดอายไลเนอร์กัน แต่ว่าวันนี้จะใช้เป็นอายไลเนอร์ที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ จะได้ทำให้ตาไม่ดูแรงจนเกินไปนะคะ ก็จะใช้เป็นอายไลเนอร์นะคะ เป็น liquid ของ Etude นะคะ สีน้ำตาล มาสคาร่าวันนี้ก็จะยังใช้ในส่วนของ L'Oreal Paris 4D เหมือนเดิมนะคะ มาปัดแก้มกัน ใช้ในส่วนแปรงปัดแก้มนะคะของ Oriental Princess นะคะ ก็จะเป็นแปรงปัดแก้มอันใหญ่เลย ก็จะได้แก้มนะคะสีชมพูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ไฮไลท์ในส่วนของโหนกแก้ม หน้าผากคางแล้วก็ คิ้วนะคะ ใช้สีขาวเหมือนเดิม แล้วนะคะเดี๋ยวเรามา contour นิดนึงเพื่อให้ หน้าเราเรียวเล็กนะคะ contour เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาต่อไปก็จะมาเขียนคิ้วนะคะ ก็จะใช้ชุดเขียนคิ้ว eyebrow ของ Mistine เหมือนเดิมนะคะล็อตเดิม มัสคาร่าคิ้วกันนะคะ วันนี้จะใช้ Intuit นะคะ มัสคาร่าช่วยในการยกคิ้วนะคะ แล้วก็ เราจะมาทาลิปสติกกันนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นในส่วนของเล็บร่อนเหมือนกันนะคะ สีชมพูเบอร์ 001 ค่ะ การแต่งหน้าวันนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบนะคะสำหรับที่ใครอยากจะแต่งลุคใสๆสีชมพูสีชมพูนะคะ ก็หวังว่าจะรับชมด้วยความสนุกสนานนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ